รายการวันที่ 14 มกราคม ส่งสินค้าให้บริษัท ไอเมสเซนเจอร์ จำกัด ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า ส่งสินค้าครบตามจำนวน ออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 000100003 ไปที่ระบบขายนะคะ Workflow Invoice สินค้า ขายเชื่อค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรม running ให้ ส่วนวันที่เอกสารเราจะใส่เป็นวันที่ 14 มกราคม 60 ค่ะ ลูกค้ารหัสกดจุดและ Enter นะคะ เป็นลูกค้า iMessenger Enter ค่ะ Yes ค่ะ ค้นเอกสารมีการทำ Sale Order มาก่อนนะคะ กด Y ค่ะ เลือกค้นระบุเป็นใบค่ะ เลขที่ภายในเราก็กดจุดและ Enter มีอยู่รายการเดียวนะคะ ก็กดเลือกค่ะ เลขที่อ้างอิง 800 กดโอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็จะส่งสินค้าให้ครบตามจำนวนเลยนะคะ ทั้งหมดนี้จำนวนสินค้าเป็น 3 จำนวน มูลค่าสินค้าทั้งหมดก่อน VAT นะคะ 164,000 มูลค่า VAT 11,480 ยอดสุทธิ 175,480 ค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ โดยเดบิตลูกหนี้การค้า 175,480 เครดิตขายเชื่อ 164,000 เครดิตภาษีขาย 11,480 กด F10 บันทึกค่ะ ในการทำงานจริงเราต้องพิมพ์นะคะ แต่ในที่นี้เรายังไม่พิมพ์ค่ะ No ค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็เก็บข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ ค่ะ รายการก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งรายการนะคะ ของวันที่ 14 มกราคม